หนึ่ง โครงการออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์ศูนย์กลางย่านเศรษฐกิจตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่งเชื่อมต่อกับพื้นที่บขส.การปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในตลาดสดให้สามารถเดินได้สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ออกแบบและปรับปรุงพื้นที่บขส.ให้น่าเข้าใช้งานมากขึ้น ออกแบบและปรับปรุงพื้นที่ตลาดโต้รุ่งเพื่อเป็นการกระจายตัวของเศรษฐกิจการค้าให้อยู่สองฝั่งถนน สอง โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่การค้าในชุมชน สร้างแนวทางรูปแบบของอาคารที่ทำให้เกิดการรับรู้ว่าเป็นพื้นที่ย่านเศรษฐกิจ เพื่อความเป็นระเบียบและเพื่อส่งเสริมกายภาพของเมือง สาม โครงการปรับปรุงและเพิ่มพื้นที่จุดจอดรถสาธารณะ จุดข้ามถนนและจุดจอดรถออนสตรีทบริเวณถนนสายหลัก เพื่อให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน สี่ โครงการออกแบบและปรับปรุงพื้นที่ทางเท้าและเพิ่มเส้นทางจักรยานในพื้นที่ชุมชน ปรับปรุงวัสดุปูพื้นทางเท้าให้เกิดความปลอดภัยต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น เส้นทางจักรยานเพื่อช่วยส่งเสริมการออกกำลังกายของคนในชุมชน ห้า โครงการออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่บึงบอนและพื้นที่ริมน้ำ ส่งเสริมให้เป็นพื้นที่แหล่งเรียนรู้ทำกิจกรรม ออกแบบและสร้างทางเดินริมน้ำ ลานกิจกรรมและพื้นที่พักผ่อนรอบบึงบอน ที่สามารถรองรับน้ำท่วมได้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นแหล่งเรียนรู้ทางระบบนิเวศ และพื้นที่ซับน้ำ พื้นที่ริมแม่น้ำชี สามารถเกิดกิจกรรมที่หลากหลาย รองรับกับระดับน้ำ หก โครงการออกแบบและปรับปรุงสวนสุขภาพ พื้นที่สีเขียวบริเวณโรงเรียนวัดสังทอง บริเวณย่านราชการ และเชื่อมต่อโครงข่ายพื้นที่สีเขียวในชุมชน โดยเพิ่มต้นไม้ตามบริเวณเส้นทางการสัญจรภายในเส้นทางชุมชนเพื่อสร้างความร่มรื่น ร่มเงาให้แก่ผู้ใช้งาน และเป็นการสร้างโครงข่ายของเส้นทางที่เชื่อมต่อพื้นที่สีเขียวในละแวกบ้าน เจ็ด โครงการออกแบบเส้นทางการเรียนรู้ทางประเพณีวัฒนธรรม สร้างอัตลักษณ์ตามบริเวณเส้นถนนเพื่อสร้างการรับรู้และเป็นเส้นทางด้านประเพณีและวัฒนธรรม ลวดลายตามทางเดินที่มีการเอาอัตลักษณ์ความเป็นโกสุมมาใส่และเป็นเส้นทางที่คนใช้สัญจรไปมาในพื้นที่ แปด โครงการออกแบบและพัฒนาพื้นที่บริเวณศาลาประชาคมให้เป็นพื้นที่แหล่งเรียนรู้ โดยมีการขยายและปรับปรุงพื้นที่ของศาลาประชาคมให้สามารถรองรับการทำกิจกรรมของผู้คนในพื้นที่ได้มากขึ้น เพื่อให้มีการเข้ามาใช้งานและเป็นพื้นที่ปฏิสัมพันธ์ของคนในชุมชน เก้า โครงการฟื้นฟูและปรับปรุงปรุงภูมิทัศน์อาคารเก่าและบริเวณพื้นที่ศาลหลักเมือง ปรับปรุงอาคารเก่าในพื้นที่ชุมชนให้คงอยู่ เพื่อใช้เป็นแหล่งศึกษารูปแบบอาคารสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น